หุบเขาผาพยัคฆ์ขาว คนทั้งสามออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเย้ยอรุณ จานจือหัวใจพองโตเต้นถี่ไม่เป็นจังหวะ ประหนึ่งดังกลองถูกหวดด้วยระดับความความแรงอีกทั้งยังถี่ยิบกระนั้น เขารู้สึกตื่นเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูก สิบห้าปีที่จากไปเมื่อได้หวนกลับคืนมาอีกครั้ง ไม่ทราบว่าสภาพทั่วไปรวมถึงบรรยากาศเมื่อการก่อนจะยังคงเหมือนเช่นเดิม หรือไม่ ไม่แน่นักอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากมายกระทั่งมิอาจคาดเดาก็อาจเป็นไปได้ อีกไม่นานเท่าใดเขารวมทั้งพี่สาวทั้งสองคงไปถึงยังสถานที่นั่น หมู่ตึกกระเรียนฟ้า หมู่ตึกกระเรียนฟ้า เช้านี้เกิดเรื่องโกลาหลอลหม่านขึ้น กลางห้องโถงใหญ่นอนทอดไว้ด้วยซากศพร่างหนึ่ง ไม่มีร่องรอยบาดแผลแต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วยาม เมื่อเข้าไปพิจดูใกล้ๆสภาพศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ปราศจากร่องรอยบาดแผล เสื้อผ้าอาภรณ์ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดแต่ประการใด แต่ทว่าอวัยวะภายในกลับแหลกเหลวละเอียดไม่เหลือชิ้นดี มิมีผู้ใดในหมู่ตึกกระเรียนฟ้ารู้แจ้งเห็นชัดว่าหลิวซุ่นกงกงกลับมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีผู้ใดทราบเลยจริงๆแต่มิอาจแปลกปลอมเวลานี้หลิวซุ่นกงกงยืนอยู่ด้านหน้าของร่างที่นอนเป็นซากศพแน่นิ่งนั้นแล้ว หลิวซุ่นกงกงสำรวจตรวจสอบร่างไร้วิญญาณอยู่ไปมาเที่ยวหนึ่ง จากนั้นออกคำสั่งให้ไปแจ้งทุกคนในหมู่ตึกกระเรียนฟ้า ให้ทุกคนรีบมารวมตัวกันโดยเร่งด่วนที่สุด ผ่านไปไม่นานนัก ทุกคนต่างมารวมตัวกันยังห้องโถงใหญ่ รวมทั้งเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้า ท่านรีบรุดออกมาจากห้องพักด้วยเช่นกัน เมื่อพบร่างทอดนอนตายยังไม่อาจคาดเดาว่าตายด้วยสาเหตุอันใด ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วน หรือไม่ แต่ที่น่าสงสัยหากทอดร่างนอนตายกลางห้องโถงเช่นนี้ อาจมีอีกประการหนึ่งนั้นคือถูกลอบทำร้าย เด็กรับใช้ และบริวารที่มารวมกันยังกลางห้องโถง ถูกหลิวซุ่นกงกงออกคำสั่งให้ทั้งหมด ไปยืนรวมตัวกันฟากหนึ่งของห้องโถง ส่วนอีกด้านหนึ่งยืนเรียงรายด้วยยอดฝีมือ ประกอบด้วยโต๊กมอเตกลามะ เลอต้าเต๋อ เสินซื่อสูอวี สองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้ง อันสุย ฉีฟาน ต้าถง มีผู้หนึ่งซึ่งหายไปเมื่อสำรวจดูท่วนที มีเพียงหัวหน้าตึกโคชสีเกาชวนแต่เพียงผู้เดียว ที่มิได้ยืนอยู่ในกลุ่มยอดฝีมือของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าเวลานี้ ในตอนแรกมีหลายคนสงสัยเช่นกัน ว่ามันหายหน้าไปที่ใดกันแน่ แต่พอเห็นซากศพคนตายชัดเจนพลันหายสงสัยไปตามกัน แท้จริงมันมิได้หายไปที่ใดในเวลานี้ มันยังคงอยู่ในห้องโถงนี้เพียงแต่มันทอดร่างเป็นซากศพไร้วิญญาณอยู่กลางห้องโถงนั่นเอง ทุกคนมีปฏิกิริยาตื่นตระหนกตกใจมิมีผู้ใดยอมเชื่อในคราแรก เมื่อเห็นร่างของมันกลายเป็นซากศพไปแล้ว หลิวซุ่นกงกงสอบถามทุกคน คำตอบที่ได้ต่างไม่มีผู้ใดรู้เห็นว่าเป็นฝีมือของผู้ใด ที่ลอบเข้ามาลงมือด้วยอำมหิตโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้า ท่านรู้สึกตื่นตระหนกตกใจไม่น้อยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ด้วยความรีบร้อนกระทั่งลืมหยิบเสื้อคลุมสวมทับออกมาจากห้องพัก หลิวซุ่นกงกงสั่งให้คนเคลื่อนย้ายศพไปไว้ยังห้องชั้นใน จากนั้นให้คนอื่นๆซึ่งมิเกี่ยวข้องแยกย้ายกันไปได้ หลงเหลือไว้เพียงแต่เหล่ายอดฝีมือ กับมือดีภายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าที่ยืนอยู่ฟากหนึ่งของห้องโถงเท่านั้น หลิวซุนกงกงสั่งให้แยกย้ายกันตรวจค้นเพื่อหาร่องรอยหลักฐานของคนร้ายเน้นย้ำว่าให้ค้นหาทุกตารางนิ้วภายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าห้ามตกหล่นทุกคนรีบแยกย้ายทำตามที่ได้รับคำสั่งมีเพียงห้องพักของเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าหลิวซุนกงกงสั่งห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปเด็ดขาดด้วยเห็นว่าท่านเป็นแขกอีกทั้งเป็นคนคุ้นเคยสนิทสนมกันมาเนิ่นนานนั่นเอง ท่านหลิวซุนกงกงข้าพเจ้ามู่ชิวป้าขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยมีคนถูกฆ่าตายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าโดยไม่มีผู้ใดพบเห็นแม้แต่เพียงผู้เดียวผู้ที่ลงมือคงเป็นยอดฝีมืออันร้ายกาจน่ากลัวอีกทั้งเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ลงมือสังหารเจ็ดศพในคราวก่อนหรือไม่อาจเป็นคนเดียวกันกับที่ฆ่าคนในหมู่บ้านเย้ยอรุณเชิงเขาหัวหน้าตึกโคชสีเกาฉวนนับได้ว่าเป็นมือดีที่อยู่กับท่านมานานเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถซื่อสัตย์ภักดีบุคคลเช่นนี้ช่างหายากยิ่งไม่น่าจะต้องมาตายอนาถเช่นนี้ เจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าแสดงความรู้สึกเสียใจพร้อมกับประสานมือต่อหลิวซุนกงกงเจ้าหมู่ตึกกระเรียนฟ้าประสานสองมือตอบรับพลางกล่าวว่า ขอบคุณในน้ำใจของท่านมู่ท่านนั้นมาเป็นแขกในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าของข้าพเจ้ากลับต้องมาพบพานเรื่องราวสะเทือนขวัญเช่นนี้ข้าพเจ้าจึงต้องขออภัยท่านมู่ที่ต้องลำบากท่านเดินทางมาข้าพเจ้ายังมิทันเลี้ยงต้อนรับกลับเป็นท่านที่ต้องอยู่ร่วมอาลัยให้กับคนตาย เมื่อหลิวซุนกงกงกล่าววาจาเกรงออกเกรงใจเช่นนั้นเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าจึงใช้มือขวาตบหัวไหล่ซ้ายเบาๆเป็นการปลอบใจท่านเองกับเจ้าหมู่ตึกกระเรียนฟ้าคุ้นเคยกันมาช้านานดังนั้นจึงมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษหลิวซุนกงกงยกมือขึ้นมาตบหลังมือของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าซึ่งวางอยู่บนหัวไหล่ซ้ายของตนแล้วเอ่ยกล่าวว่า ท่านมู่เองเดินทางไกลลำบากไม่น้อยในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นเจ้าบ้านเช่นนั้นจะคอเดินเป็นเพื่อนไปส่งท่านมู่ที่ห้องพักก็แล้วกันท่านมู่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนื่องจากรีบร้อนออกมาอีกสักครู่ท่านมู่ค่อยออกมาสมทบกับคนอื่นๆอีกไม่นานคงทราบความคืบหน้าว่าได้หลักฐานใดบ้างหรือไม่เชิญท่านมู่ หลิวซุนกงกงเห็นเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าไม่ได้สวมเสื้อคลุมทับออกมาจึงอาสาเดินไปส่งยังห้องพักทั้งสองเดินไปสนทนากันไปเพียงไม่กี่ประโยคเมื่อถึงห้องพักของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าซึ่งตั้งอยู่ในตัวตึกโคชสีทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าพอเข้าไปยังห้องพักสภาพภายในห้องนอนยังไม่เรียบร้อยเท่าใดนักหมอนที่นอนผ้าห่มยังมิได้เก็บเข้าที่เข้าทางดังนั้นเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าจึงขอตัวเก็บที่นอนสักครู่ปล่อยให้หลิวซุนกงกงยืนรอด้วยเกรงอกเกรงใจ หลิวซุนกงกงขณะยืนรอเหลือบแลเห็นเสื้อคลุมตัวหนึ่งเป็นผ้าฝ้ายเนื้อดีเส้นด้ายทอละเอียดประณีตสีครามเข้มหลิวซุนกงกงมองผ่านเผินๆทราบว่าเป็นเนื้อผ้าของร้านขายผ้าที่มีชื่อเสียงเลื่องลือชื่อตวนซัวเป็นร้านขายผ้าที่มีคุณภาพดีที่สุดในเมืองลั่วหยางเถ้าแก่เจ้าของร้านรวบรวมผ้าเนื้อดีจากทั่วสารทิศมาวางขายที่นี่ หลิวซุนกงกงเดินไปหยิบเสื้อคลุมของเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าซึ่งแขวนอยู่บนผนังข้างๆเตียงนอนจากนั้นเดินมาหยุดยืนยื่นส่งให้เจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเจ้าหุบเขากล่าวขอบคุณพลางสวมเสื้อคลุมทับเสร็จสับแล้วจึงพากันเดินออกมาจากห้องพักไปยังห้องโถงชั้นในซึ่งใช้สถานที่เก็บร่างคนตายไว้นั่นเอง ทั้งสองเดินตรงมาเลี้ยวซ้ายแล้วก้าวเท้าไปห้าหกวาจึงถึงห้องที่เก็บศพคนตายไว้หลังจากนั้นอีกเพียงครู่เดียวคนอื่นๆที่แยกย้ายกันไปตรวจคนตามซอกมุมของตัวตึกอีกทั้งห้องหับต่างๆพลางทยอยมาถึงเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วหลิวซุนกงกงกล่าวถามขึ้นทันทีว่า เรียนถามทุกท่านทั้งหลายมิทราบว่าได้ร่องรอยน่าสงสัยใดบ้างหรือไม่ตรวจคนจนทั่วบริเวณแล้วพบสิ่งใดผิดปกติหรือพอเป็นเบาะแสที่คนร้ายทิ้งไว้บ้างหรือไม่ ทุกคนที่ออกตรวจคนต่างให้คำตอบแทบคล้ายคลึงกันนั่นคือไม่พบร่องรอยหลักฐานใดที่พอจะสืบสาวหาตัวคนร้ายได้เลย เช่นนั้นเราจะลองตรวจค้นร่างเกาฉวนอีกครั้งให้แน่ใจก่อนที่จะนำร่างของมันไปฝังให้เรียบร้อยเผื่อบางที่มีหลักฐานใดให้สืบสาวได้บ้างพวกท่านทั้งหลายมาช่วยเราด้วยอีกแรงหนึ่ง หลิวซุนกงกงกล่าวชักชวนพลางตรวจคนตามร่างของผู้ตายอีกครั้งเมื่อตรวจคนดูอยู่หลายเที่ยวไม่พบสิ่งต้องสงสัยใดฉับพลันนั้นเองเสียงผู้คนร่ำร้องขึ้น ท่านหลิวซุนกงกงรีบมาดูตรงนี้เร็วเข้าที่มือของเกาฉวนกำบังสิ่งเอาไว้ เทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งส่งเสียงร้องเรียกหลิวซุนกงกงพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายเมื่อเจ้าหมูตึกกระเรียนฟ้าออกแรงงางดึงนิ้วมือของผู้ตายออกสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของทุกคนในมือของผู้ตายมีเศษชิ้นของผ้าแถบหนึ่งคาดว่าผู้ตายคงจะตะปบเอาไว้ตอนถูกทำร้ายหลิวซุนกงกงหยิบชิ้นผ้านั้นขึ้นมาพร้อมกับกล่าวว่า ในที่สุดเราได้หลักฐานเพื่อเป็นเบาะแสหาตัวคนร้ายต้องกล่าวขอบคุณดวงวิญญาณของเกาฉวนแล้วแม้มันตายไปกลับทิ้งหลักฐานเอาไว้ให้ใช้เปิดโปงโฉมหน้าของคนร้ายรายนี้มิเช่นนั้นจะต้องมีผู้คนต้องตกตายภายใต้ฝ่ามือลึกลับนี้อีกหลายคนท่านทั้งหลายเชิญมาชั่วโมงดูว่าพวกท่านเคยเห็นผ้าลักษณะนี้ที่ใดบ้างหรือไม่ หลิวซุนกงกงยื่นส่งเศษผ้าชิ้นนั้นให้ทุกคนชั่วโมงดูจนท่วนทั่วเศษผ้าชิ้นนั้นมีขนาดเท่าครึ่งฝ่ามือเป็นผ้าเนื้อดีสีครามเข้มทุกคนชั่วโมงดูพลางใช้ความคิดพิจารณาพยายามนึกดูว่าเคยเห็นผู้ใดสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ลักษณะที่เห็นบ้างหรือไม่ ทุกคนในที่นั้นต่างพากันครุ่นคิดว่าผู้ใดกันที่เป็นเจ้าของเศษผ้าชิ้นนี้อีกทั้งยังเป็นฆาตกรลงมือเข็นฆ่าชาวยุทธอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าท่านกลับมีความรู้สึกว่าเศษผ้าชิ้นนี้ช่างคุ้นตาเหลือเกินแต่ก่อนที่เจ้าหุบมู่ชิวป้าจะนึกออกว่าเคยเห็นผ้าลักษณะนี้จากที่ใดพลันสายตาทุกคู่ในที่นั้นพากันจับจ้องมายังร่างของท่านดุจอินทรีจับจ้องเหยื่อมิปาน ในเสี้ยวเวลานั้นเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าพลันคิดออกเช่นกันว่าเศษผ้าชิ้นนี้ไฉนช่างคุ้นตาท่านนักจะมีให้คุณตาได้เช่นไรในเมื่อเนื้อผ้าชนิดเดียวกันนั้นบัดนี้มันมาสวมทับอยู่บนร่างของท่านเอง เจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าส่งเสียงร่ำร้องในใจว่าครั้งนี้เราย่ำแย่แล้วแม้คิดจะแก้ต่างให้กับตนเองคงไร้ผลในเมื่อหลักฐานมัดแน่นหนาปานนี้มีหนำซ้ำเรายังตกอยู่ในวงล้อมของคมเขี้ยวพยัคฆ์กรงเล็บมังกรอีกในเวลานี้ท่านจึงต้องตัดสินใจแล้วระหว่างหยกแตกหักกับกระเบื้องสมบูรณ์สิ่งใดสมควรหยิบฉวยเอาไว้ก่อนในเวลานี้ เจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าพลันตัดใจในฉับพลันท่านเตรียมพร้อมเร่งเร้าลมปราณขึ้นทั่วร่างผู้ที่พุ่งร่างเข้ามาหาท่านเป็นคนแรกคือโต๊กมอเต็กไต้ซือลามาทิเบตติดตามมาด้วยสองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้ง คนทั้งสองเจียฮุยกับเจียจิ้งพวกมันยังไม่หายโกรธแค้นเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเท่าใดนักสาเหตุเป็นเรื่องราวเมื่อคืนซึ่งมันสองคนถูกสยบเอาไว้โดยมิทันได้ลงมือคราครั้งนี้พอได้โอกาสพลันต้องการเอาคืนลำพังมันสองคนมีมีขวัญกล้าเพียงนี้แต่เนื่องด้วยมีผู้ช่วยอันเข้มแข็งที่นี้หากมิฉกฉวยโอกาสนี้คงยากได้ล้างอายดังนั้นจึงไม่พลาดปลดปล่อยโอกาสให้หลุดรอดมือไป โต๊กหมอเต็กลามะบรรลุถึงก่อนครึ่งก้าวสองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งจึงตามติดมาห่วงทองสองวงประกบติดกันแนบแน่นพร้อมกับบรรจุพลังลมปราณอันลึกล้ำกระทั่งเปี่ยมล้นแล้วว่าจะห่วงทองสองวงเฉียงเฉียงทิศทางจากด้านบนซ้ายไปขวาล่างตำแหน่งหัวไหล่ของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเมื่อห่วงทองเคลื่อนไหวในอากาศบังเกิดเป็นคลื่นลมอื้ออึงดังหวืดหวือพลังลมปราณอันบ้าคลั่งคล้ายถาโถมปกคลุมทั่วบริเวณแต่ก่อนที่ห่วงทองทั้งสองวงจะต้องร่างสัมผัสกายเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าผลักสองฝ่ามือออกเสมออกพร้อมกับพุ่งร่างถอยหลังไปสามก้าว เสียงทึบหนักๆดังขึ้นพร้อมกับร่างของสองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งซึ่งเพิ่งบรรลุมาถึงกระดอนกลับหลังไปวาเศษเนื่องด้วยโต๊กหมอเต็กลามาใช้ท่าร่างอันพิสดารรวดเร็วพุ่งทะยานลอยขึ้นสู่อากาศเหนือศีรษะราวสองวาลามารูปนี้คำนวณล่วงหน้าออกว่าเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าจะใช้กระบวนท่าฝ่ามืออันเกรี้ยวกราด ลามาทิเบตรูปนี้ฝีมือมิธรรมดาสายตาสวดสัมผัสยิ่งไม่เลวทรามต่ำช้าเมื่อเห็นเจ้าหุบเขาตั้งท่าฝ่ามือทราบว่าเจ้าหุบเขามู่ชิวป้ากำลังเร่งเร้ากำลังภายในถึงขีดสุดจึงมั่นใจไม่ผิดพลาดกระบวนท่าฝ่ามือนี้เจ้าหุบเขามู่ชิวป้าคิดแลกชีวิตกับมันนั่นเอง สองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุยกับเจียจิ้งมันทั้งสองเพิ่งบรรลุมาถึงจึงยังมิทันตั้งหลักหลบหลีกยามกระทันหันลนลานสองขาพลันสับสนกระทั่งถูกพลังฝ่ามือกระแทกล้มฟาดลงกับพื้นมันทั้งสองรู้สึกจุกแน่นอึดอัดแทบสำรอกอาเจียนอวัยวะภายในออกมาจนลุกไม่ขึ้น แต่ถึงเช่นไรยังนับว่าโชคดีอยู่บ้างที่มันทั้งสองเกรงพลังลมปราณคุ้มครองกายเอาไว้จึงยังพอป้องกันได้ในระดับหนึ่งแต่กระนั้นมันทั้งสองคนยังได้รับบอบช้ำภายในสาหัสเมื่อโตกมอเตกลามาทิ้งร่างลงสู่พื้นเป็นเวลาเดียวกันกับเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าช่วงชิงพุ่งร่างออกทางหน้าต่างอาคารพอดี เมื่อพุ่งร่างออกมาด้านนอกในห้วงสมองความคิดของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าท่านคิดว่าขอเพียงหนีเอาชีวิตรอดจากหมู่ตึกกระเรียนฟ้าไปก่อนเป็นใช้ได้ภายหน้าค่อยหาทางล้างความผิดนี้แต่ทว่าคล้ายกับหนทางหนีของท่านอาจไม่ราบรื่นสะดวกสบายเท่าใดนักสืบเนื่องจากทุกทิศทางหลบหนีบัดนี้เหมือนถูกบีบให้คับแคบเล็กลงทุกขณะเมื่อเหล่ายอดฝีมือทั้งหลายของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าทะยานตามติดดุจเงาร่างดังกาวเหนียวของท่านฉะนั้น ทางด้านขวามือของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าผู้ที่บีบเส้นทางคับแคบเข้ามาเป็นหัวหน้าตึกสามคนอันสุยฉีฟานต้าทงตามลำดับเมื่อเร่งรุดมาถึงทั้งสามอยู่ห่างราวสองวาเจ้าหุบเขามู่ชิวป้ารู้แก่ใจว่าทั้งสามมิใช่คู่มือของท่านพวกมันยังด้อยฝีมือแต่มิถึงกับต่ำทราม ดังนั้นเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าพุ่งร่างเข้าหาคนทั้งสามพร้อมกับหมัดซ้ายขวาต่อยออกติดต่อกันสิบกว่าหมัดเสียงพลังหมัดและฝ่ามือปะทะกันดังทึบๆปงปงยอดฝีมือปรัดกระบวนท่าผลแพ้ชนะวัดกันเพียงเศษเสี้ยวพริบตาเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าอาศัยช่วงจังหวะนี้เปลี่ยนจากหมัดเป็นสองนิ้วจี้ปราดเข้าใส่ทั้งสามคนตำแหน่งไหปลาร้านี่เป็นวิชาดาชนีสกัดจุดที่รวดเร็วและแยบคายพิสดาร เมื่อรั้งสองนิ้วมือกลับร่างของอันสุยฉีฟานต้าถงทั้งสามคนต่างยืนงวยงงสงบนิ่งมิเคลื่อนไหวได้แต่กลอกกลิ้งลูกตาทั้งสองไปมาปากกลด่าส่งเสียงดังสับสน เจ้าหุบเขามูชิวป้ามิรีรอชักช้ารีบพุ่งร่างลอยขึ้นหลบหนีไปทางศาลเจ้ารังเบื้องหลังยังคงตามติดด้วยโต๊ะมอเตกลามะเลอต้าเต๋อเสินซื่อสูอวีส่วนหลิวซุนกงกงเจ้ามูตึกกระเรียนฟ้ามิได้ติดตามมาในทันทีท่านตรงเข้าไปตบคลายจุดให้กับสามคนที่ยืนงุนงงดุจถูกสายฟ้าปานฉะนั้นพวกมันโดนดัชนีสกัดจุดของเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้า มือดีของหมู่ตึกกระเรียนฟ้าทั้งสามพุ่งร่างปราดปราดตามมาใกล้ถึงศาลเจ้ารางอีกราวครึ่งลี้จะไล่ทันเมื่อติดตามทันมันสามคนแยกย้ายซ้ายขวาสกัดด้านหน้าอีกผู้หนึ่งจึงเป็นการปิดเส้นทางหลบหนีของเจ้าหุบเขามู่ชิวป้าเอาไว้หากย้อนกลับมีแต่จะประสบกับยอดฝีมือที่กำลังติดตามมา ยามนั้นเป็นจังหวะขับขันอันตรายเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าเพียงผู้เดียวส่วนคนของหมู่ตึกกระเรียนฟ้ามีถึงสามคนอีกทั้งกำลังจะติดตามมาอีกจำนวนหนึ่งทันใดนั้นจานจือกับซื่อเหมี่ยนรวมทั้งอวิยะอี้เซินเดินทางมาถึงบริเวณนั้นพอดีพอศิษย์สตรีทั้งสองมองเห็นอาจารย์ของนางตกอยู่ในวงล้อมจึงพากันส่งเสียงร้องตะโกนเรียกอาจารย์ดังว่า อาจารย์ ซื่อเหมี่ยนกับอวิยะอี้เซินนางทั้งสองมีรีรอชักช้าพากันชักกระบี่ออกจากฝักรีบพุ่งร่างดังนางแอนหึงตรงเข้าไปช่วยเหลืออาจารย์รับมืออีกแรงโดยมิกริ่งเกรงหวาดกลัวเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าเหลียวตามเสียงร้องเรียกเมื่อเห็นศิษย์สตรีทั้งสองจึงร้องบอกว่า ซื่อเหมี่ยนอี้เซินพวกเจ้าทั้งสองมิใช่คู่มือของพวกเขาเจ้าทั้งสองมิต้องห่วงอาจารย์รีบหนีไปไปเส้าหลินบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เจ้าอาวาสวัดเส้าหลินท่านรับรู้บอกกับท่านเจ้าอาวาสว่าอาจารย์จะไปชี้แจงความจริงให้ฟังในวันชุมนุมชาวยุทธเรียนบอกต่อท่านว่าอาจารย์ถูกคนใส่ร้ายป้ายสีพวกเขากล่าวหาว่าอาจารย์ฆ่าคนตายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้า พอสิ้นเสียงกล่าวของเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าศิษย์สตรีทั้งสองของท่านยังมิทันกล่าวตอบเซินซื่อสูงอวิยอดฝีมือจากอูเย่ชิงกล่าววาจาขึ้นก่อนว่า เห็นทีคำสั่งเสียของเจ้าหุบเขามู่ศิษย์ทั้งสองของท่านคงมิอาจปฏิบัติตามได้แล้วกระมังข้าพเจ้ามีความเห็นว่าฝากคำพูดทั้งหมดไปถึงโยมบาลยังง่ายดายกว่าไปเส้าหลินวันนี้พวกเราจะต้องเอาชีวิตของท่านพร้อมกับศิษย์สตรีทั้งสองเพื่อแก้แค้นให้แก่เกาฉวนให้จงได้ สิ้นเสียงกล่าวจบเซินซื่อสูงอวีในมือเพิ่มดาบสันหนาบนสันดาบจะร้อยห่วงเหล็กเก้าห่วงพร้อมกับเล่อต้าเตยอดฝีมือจากอุยกูมันผู้นี้ใช้อาวุธเป็นค้อนเหล็กหนักราวช่างมันทั้งสองต่างพุ่งร่างเข้าหาศิษย์สตรีทั้งสองของเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้าพร้อมอาวุธประจำกายกรีดก้องร้องคำราม ยามนั้นก่อนที่มันทั้งสองจะบรรลุถึงอีกเพียงหนึ่งก้าวร่างหนึ่งพลันกระโดดเข้าขัดขวางเอาไว้ก่อนศิษย์สตรีทั้งสองเมื่อมองเห็นชัดขนาดตาพบว่าเป็นจานจือนั่นเองพ่อกระโดดเข้าขวางร่างแทบแนบชิดกับสองคนนั้น ซื่อเหมี่ยนกับอวียอี้เซินเมื่อเห็นเขากระโดดเอาร่างขวางกั้นไว้ให้กับนางทั้งสองพวกนางต่างตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องด้วยทราบว่าเขาไม่เป็นวรยุทธ์นางทั้งสองยามตระหนกตกใจส่งเสียงร้องเรียกจานจือด้วยควความเป็นห่วงโดยมิได้นัดหมายพร้อมเพรียงกันว่า เสี่ยวจือ พี่สาวใหญ่พี่สาวรองท่านทั้งสองถอยไปมิต้องห่วงข้าพเจ้าคนเหล่านี้มอบให้เสี่ยวจือรับมือเองพวกท่านจดจำคำพูดของเสี่ยวจือมิได้หรือข้าพเจ้าบอกว่าจะคุ้มครองพี่สาวทั้งสองผู้ใดก็มิอาจทำอันตรายพี่สาวทั้งสองของเสี่ยวจือเด็ดขาด จานจือกล่าววาจาจบร่ายรำกระบวนท่าที่หนึ่งในวิชาดาวดึงน้ำดาวเย้ยเดือนจากนั้นผลักสองฝ่ามือออกก่อเกิดเป็นพลังดังทึบๆพลังไร้สภาพแต่ทว่าดุดันพุ่งเข้าปะทะกับอาวุธของคนทั้งสองที่ใช้ออกก่อนเป็นค้อนเหล็กหนักพันช่างกับดาบสั่นหนาเก้าห่วง แต่กระนั้นคนทั้งสองล้วนเป็นยอดฝีมือเซินซื่อสูงอวีกับเล่อต้าเตะพุ่งร่างเฉียงเฉียงฉีกออกไปทางซ้ายขวาคนละทิศคนละทางยอดฝีมือทั้งสองมิเคยเห็นกระบวนท่าวิชาที่จันจือใช้ดังนั้นรู้สึกตระหนกตกใจในกระบวนท่าพิสดารยามกระทันหันโลลานจึงมิกล้าผลีผลามปะทะโดยตรงทางด้านเจ้าหุบเขาผาพยัคฆ์ขาวมู่ชิวป้ากำลังปะทะกระบวนท่ากับโต๊กมอเตกลามาอย่างอย่างดุเดือดเผ็ดร้อนเช่นกัน บัดนั้นก่อนที่เหตุการณ์จะดำเนินต่อไปเช่นไรพลันเสียงหนึ่งตะโกนร้องเรียกจานจือซึ่งเขารู้สึกคุ้นหูอยู่บ้างพร้อมวัตถุหนึ่งซัดขว้างมาเมื่อตกถึงพื้นแปรเปลี่ยนเป็นกลุ่มควันสีม่วงอมเทาพวยพุ่งฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ จานจือ เมื่อกลุ่มควันเหล่านั้นเบาบางจางลงทุกคนต่างอันตรธานหายไปหมดสิ้นคงเหลือไว้เพียงจงแต่เพียงโต๊กมอเตกลามาจากทิเบตเซินซื่อสูงอวีจากอูเยี่ยเลอต้าเตจากอุยกูยอดฝีมือทั้งสามในสังกัดหมู่ตึกกระเรียนฟ้าต่างพากันตกตะลึงพรึงเพริดงุนงงต่อเหตุการณ์ที่เพิ่งบังเกิดขึ้นสุกรกำลังจะหามกลับมีคนเอาคานเข้ามาสอดแถมยังแย่งชิงไปง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแต่มิอาจกระทำเช่นไรได้ต่างพากันกระทืบเท้าแสดงอาการเจ็บแค้นเสียดายแทบจะระเบิดออกมา หยกเหินลมชนชโลธร